ครับมาครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับวันนี้เอารอก shimano นะครับเป็นตระกูลไททานอสนะครับ ขึ้นชื่อว่าไททานอสก็ต้องผลิตด้วย วัสดุคาร์บอนไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับนี่เป็น Aero เบอร์ 5,000 ครับ ครับก็ได้ลงภาพนิ่งไปแล้ว แต่สมัยนี้เนาะพ่อค้าก็เข้าใจแหละ ลงภาพนิ่งไปเสร็จแล้วก็ ต้องมีวิดีโอด้วยเนาะลูกค้าถึงจะเลือกซื้อเลือกหาเพราะว่าเขาจะได้ดูการทำงานไปด้วยสมัยนี้ภาพนิ่งอย่างเดียวไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับก็พ่อค้าเข้าใจก็ต้องมานั่งปั่น นั่งทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกนะครับนี่ ก็สุดท้ายก็ไปจบด้วย ที่ มีปลายทางไหมครับ <laughs> อยากจะเอาหัววิ่งกระแทกปูนเหลือเกินผมมาทำวิดีโอให้ดูนี่มันยังไม่มั่นใจขนาด นั้นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วหลายคนทักขอดูวิดีโอมาอะไรก็ทำให้หมดทุกอย่างครบตามที่ต้องการ สุดท้ายจบด้วยคำว่ามีปลายทางไหมครับ อยากจะเอารอกนี่ขว้าง <laughs> เนาะว่าไปครับนี่ผมมาหมุนให้ดูนะครับนี่ตัวนี้เป็นรอก surf นะครับ surf ไม่มีเบรกนะครับไม่มีเบรก เป็น shimano ตัว Type 5 Type 5ก็คือ spool เขาจุสายได้เยอะลึก Type 5มันจะจุสาย spool มันจะลึกเอาไว้ สู้กับ เขาน่าจะเอาไว้ปล่อยให้ปลามันวิ่งนั่นแหละโดยการเปิด อย่างนี้ ให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ เนาะเวลาดึงกลับเวลามันหมดแรง ผมว่าผมก็ไม่เคยนะเล่นรอก surf อย่างนี้หรือเปล่าเวลา surf เวลาปลามันวิ่งก็ฝืนๆมันไว้ ช่วยเบรกมันหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเนาะ surf ไม่มีเบรกไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าเอามาปั่นให้ดูแล้วนะนี่ว่ามันใช้งานได้จริงๆแล้วก็อย่ากรุณาต่อเลยครับ380นี่ถือว่า รวมส่งนี่โคตรถูกมากเลยถ้าต่อเหลือ300อย่างนั้นนะผมนอนอยู่บ้านดีกว่าไม่ต้องหามาขายดีกว่า <laughs> เนาะ นี่ครับดีดเด้งแข็งแรงดีครับ ดีดเด้งแข็งแรงตัว roller หมุนทำงานนะครับนี่ roller ต้องทำงานต้องหมุนทำงานนะเห็นไหม เดี๋ยวมันจะล้ม เห็นไหมว่ามันหมุนนี่ เฮ้ยซูมหน่อยดิลูก ช่วยพ่อทำมาหากินหน่อย เห็นนะชัดเจนนะว่ามันหมุน <laughs> กล้องมันก็ไม่ช่วยโฟกัสเท่าไหร่นะ โอเค หมุนแน่นอน ดู ทำงานได้ทุกระบบ เดินหน้าถอยหลังแขนพับเก็บได้ปุ๊บปั๊บ ปูดนี่ เนี่ยพอคลิปยาวแล้วมันคอยจะตัดต่อเป็นทอดทอดทอดให้ผมไม่รู้ว่าตั้งค่าตรงไหนนะ เวลาลงรีว ตัดตลอด เนี่ย ที่จะมี ดังๆอยู่บ้างก็คือตัวกันสายนะครับ ตัวกันสายที่ตรงเนี้ยมันจะ ถูกับตัวนี้เพื่อไม่ให้สายเข้าไปติดข้างในนะ มันไม่ได้ดังอะไรนะ มันดังตัวกันสายเฉยๆนี่หมุน นอบหมุนลื่นติ้วครับนี่สนใจก็ ทักมาครับ Shimano Aero วัสดุคาร์บอนไทเทเนียมครับผม